สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนายโลสุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล บี ซี พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่องเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี การติดต่อหน่วยงานราชการ ผู้ฟังทุกๆท่านครับ หน่วยงานราชการเป็นอีกสิ่งหนึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับหรือสถานที่หนึ่งที่เราอ่ะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปพบปะและก็ติดต่อไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวส่วนตัวนะครับเป็นงานส่วนตัวเป็นงานของครอบครัวเป็นงานของสังคมหรืองานค้าขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหน่วยงานภาครัฐในประเทศไทยมีทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดใช่ไหมครับฉะนั้นครับการที่เรานั้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปนะฮะหรือคนที่ทำการค้าการขายหรือจะเป็นเซลล์นะครับเป็นพนักงานขายหรือเป็นผู้ประสานงานตัวของผู้พูดหรืออาจารย์หน่องเองเนี่ยอีกหนึ่งบทบาทก็เป็นผู้ประสานงานหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับก็มีประสบการณ์ตรงที่จะนำมาบอกกล่าวมาบอกเล่าว่าหน่วยงานราชการเนี่ยเป็นสถานที่นะครับที่เราเวลาเข้าไปเนี่ยจะใช้ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยมันจะต้องมีเทคนิคมันต้องมีทักษะมันต้องมีศิลปะครับ เล่าเท้าความเลยนะฮะตัวของอาจารย์หน่องเองเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเอกชนนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก supplier เนาะประมาณสิบบริษัทสิบหน่วยงาน บริษัทเหล่านี้เนี่ยก็จะผลิตนะฮะสินค้าต่างๆออกมาเพื่อที่จะส่งมอบให้เกิดการจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานภาครัฐ ด้วยประสบการณ์ตรงของผู้พูดจึงทำให้มีโอกาสที่จะเข้าไปพบไปนำเสนอ ไปขายความคิดไปตอบข้อสงสัยตอบข้อโต้แย้งนะครับเพื่อก่อให้เกิดการ จัดซื้อจัดจ้างนะครับนำเข้าแผนมีการสนทนามีการ present ในที่ประชุมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการประชุมสภาประชุมหัวหน้าหน่วยราชการหัวหน้าส่วนราชการและอื่นๆมากมายด้วยประสบการณ์ตรงในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยจึงได้มีการรวบรวมถึงเทคนิคการเป็นนักพูดเมื่อทุกครั้งเมื่อเราไปติดต่อหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าเราเนี่ย ต้องการติดต่อเรื่องอะไร ในหลายๆครั้งนะครับนักขายตกม้าตายพอไปถึงสถานที่แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จะคุยยังไง จะพูดยังไงนะครับ ดังนั้นครับ ในขณะเดียวกันในบทบาทหน้าที่ของเราก็ต้องมีการเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ครบสมบูรณ์ ในหลายๆครั้งการเตรียมเผื่อให้เหลือย่อมดีกว่าขาดเมื่อต้องใช้ ต่อมาให้ศึกษาขั้นตอนข้อมูลต่างๆผ่านโลกของโซเชียลเพื่อประหยัดเวลายกตัวอย่างเช่น หน่วยงานนี้ โครงสร้างบริหารเป็นอย่างไร จะต้องติดต่อส่วนงานไหน การที่เราเข้าไปยังเว็บไซต์เข้าไป search หาข้อมูลผ่านโลกโซเชียลเนี่ยทำให้เราประหยัดเวลาดีกว่าไปควานไปคว้าไปค้นนะฮะในสถานที่จริง ต่อมาให้บริหารเวลาในการเข้าพบส่วนงานที่เกี่ยวข้องให้ตรงประเด็นนะครับเนื่องจากหน่วยงานภาครัฐจะไม่มีเวลามายืดเยื้อเยินเย่อพูดคุยน้ำท่วมทุ่งผักลุ่งผักบุ้งหลงเหลงพวกนี้ไม่มีฮะเราจึงต้องบริหารเวลาในการเข้าพบส่วนงานที่เกี่ยวข้องให้ตรงประเด็น เมื่อต้องเจรจาครับให้ใช้ถ้อยคำที่ตรงนะฮะ ระบุวัตถุประสงค์สิ่งที่ต้องการนะครับหากติดต่อเพื่อจะใช้บริการกับเขา แต่หากเรามาติดต่อเพื่อนำเสนอเนี่ยเราจะต้องมีการศึกษาโครงสร้างการบริหารของหน่วยงานราชการนั้นๆนะครับ การเข้าพบผู้มีอำนาจสูงสุดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเจอเจอแน่นอนครับต้องมีการทักทายอย่างสุภาพโดยมุ่งเน้นพูดให้เห็นภาพถึงหน่วยงานราชการนั้นๆจะได้ประโยชน์อะไรสิทธิประโยชน์และก็คุณผลประโยชน์เป็นอย่างไร ขอเน้นย้ำตรงนี้นะฮะ ทุกครั้งหากผู้ที่จะทำหน้าที่ในการไปนำเสนอโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบงานโครงงานหรือรายละเอียดซึ่งเราจะต้องมีการเตรียมการเนี่ยหลักการเขาบอกว่าถ้าพูดให้เห็นภาพนะฮะถ้านึกถึงการปั่นจักรยานเนี่ยระหว่างปั่นขึ้นเขากับปั่นลงจากเขาลงจากเขาง่ายกว่าความหมายหมายถึงว่าเมื่อเราจะทำการค้าการขายการเข้าพบผู้มีอำนาจสูงสุดขององค์กรนั้นๆถือเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นนะครับดีกว่าไปคุยกับระดับที่ยังเป็นเจ้าหน้าที่ระดับเล็กนะฮะซึ่งกว่าจะขึ้นไปถึงระดับบนเนี่ยค่อนข้างจะยากการที่เราเข้าพบผู้มีอำนาจสูงสุดยังต้องมีทักษะศิลปะอีกนะครับแต่ในการนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าเมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงให้พูดถึงหน่วยงานของเขาจะได้ประโยชน์อะไรอย่าเพิ่งไปรีบพูดว่าเรามีอะไรแต่ให้พูดมุ่งเน้นไปว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการที่เรากำลังจะให้บริการนะครับเพียงแค่พลิกคำพูดนิดเดียวนะฮะมีคนหลายคนตกม้าตายมัวแต่แนะนำตัวเองแนะนำสินค้าแนะนำ product แนะนำอะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งบุคคลระดับเหล่านี้เขาไม่มีเวลามานั่งฟังขนาดนั้นหรอกครับเขาจะถามสั้นๆง่ายๆว่ามีอะไรมาและเขาได้อะไรบ้างเมื่อเราพูดถึงโครงการระบบงานที่เรานำเสนอหน่วยงานของเขาจะได้รับคุณประโยชน์ผลประโยชน์สิทธิประโยชน์เมื่อขยี้ชี้ให้เห็นว่าเขาได้แล้วเขาจะตัดสินใจครับ สิ่งตามมาก็คือตัวเอกสารที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดนะฮะเรื่องของราคาเรื่องของอื่นๆเนี่ยก็จะตามมาฉะนั้นทุกท่านครับ การกล่าวคำลาก็ต้องมีการสร้างความจดจำแต่เชื่อเถอะครับว่าหน่วยงานภาครัฐนั้นหากเรามีโอกาสได้ติดต่อทุกครั้งเราควรสร้างความจดจำนั่นคือความประทับใจเราจะกลับไปเมื่อไหร่เมื่อใดนะครับทุกๆคนเนี่ยก็ยินดีต้อนรับเวลคัมเราฉะนั้นครับการเป็นนักพูดเป็นสิ่งสำคัญแต่ในขณะเดียวกันการตั้งคำถามสำคัญกว่าและการตั้งใจฟังสำคัญยิ่งการอยู่กับหน่วยงานภาครัฐอยู่กับเจ้าหน้าที่ หากเราชิงเป็นผู้ที่พูดก่อน มีสัมมาคารวะ แต่ตั้งคำถามเป็นแล้วฟังให้มากเราจะได้ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าหน่วยงานแบบนี้ แล้วเราพูดอยู่คนเดียว เราจะไม่ค่อยได้ครับ เต็มที่ก็ได้แค่พูดแล้วก็ได้ลากลับ แต่ถ้าหากว่าเราตั้งคำถาม เรานั่งฟัง เราจดบันทึก เราเก็บข้อมูล หน้าที่ของเราคือให้บริการ สนองความต้องการ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาพบมืออาชีพ ฉะนั้นครับ เมื่อเราแสดงออกแบบเป็นผู้รู้จริงในสิ่งที่ทำ มีความเป็นมืออาชีพ มีทักษะศิลปะในการสื่อสาร มีการอ้อมเข้าหาไม่ผวาเข้าใส่ ไม่เหี้ยนกระหือรือที่จะต้องขายให้ได้ แต่เราเนี่ยแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ ดังนั้น ทุกการเจรจา มุ่งเน้นให้ตรงประเด็นอยู่เสมอ เน้นสิ่งที่ท่านจะได้รับ ท่านจะได้รับ และท่านจะได้รับเพียงแค่ ทุกๆท่านครับ การพูดดีนั้นฝึกได้ การพูดเป็นทำให้ชีวิตเปลี่ยน ทุกคำพูดของเรานั้นมีพลังครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่ ดับเบิลยู แอล ดี ซี สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคม ใครเจอเราเขาโชคดีครับ และนี่คือเทคนิคการติดต่อหน่วยงานราชการ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกเยอะทีเดียว พบกันใหม่ในวันข้างหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีครับ